คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแวว มีแวว เดี๋ยวไปมิกซ์เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้า อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ในระยะ 8 เดือนเศษๆ จากศิลปินลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษ กับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด เสียงดังๆ ปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เห็นตาดำๆ ก่อนวุฒิ ป.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัง มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงหำแค่บุญบ่สามอย่างน้ำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักตุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง นึกดีใจ ยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
24 ล้านวิวกับผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาราคา จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด และสองรางวัลลูกทุ่งคมชัดลึกอวอร์ด รางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม จากคมชัดลึกอวอร์ด
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง นึกดีใจต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงหลังลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หา หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงง พ่อหัวหน้าวง รับของหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า